จานนี้จะเป็นลาบเต้าหู้ปลานะคะ สูตรหม้อทอดไร้น้ำมัน ไม่อยากจะบอกเลยว่าช่วงนี้จริงๆก็ทำอาหารเกือบทุกวันแหละ แต่งานหลักมันยุ่งไง งานเข้ามาเยอะเลยก็เลยยังไม่มีเวลาลงนะคะ ต้องขอโทษด้วยแต่จะค่อยทยอยทยอยเขียนสูตรไปเรื่อยๆ ตัวนี้กบจะใช้หม้อทอดไร้น้ำมันอย่างเดียวเลยนะ ตั้งแต่ข้าวคั่วเลย เริ่มต้นกบล้างข้าวเหนียวนะคะ ประมาณเศษหนึ่งส่วนสามถ้วย ล้างซาวเสร็จแล้วก็เสด็จน้ำให้แห้ง เข้าหม้อทอดไร้น้ำมันไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศา พอได้สักห้านาทีปุ๊บ กลับข้างน้อง กลับกลับกลับ ต่ออีกประมาณห้านาทีก็ใช้ได้สีจะเป็นสีเหลืองอ่อนๆ พอดีเลย แต่ต้องมีการกลับนะ ย้ำก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็ตำ เมื่อเราตำเสร็จแล้วกบก็จะจัดการเต้าหู้ปลาต่อ เต้าหู้ปลากบได้มาปุ๊บกบล้างน้ำก่อน สะเด็ดน้ำพักไว้นะ เสร็จแล้วกบใส่ในชามนะคะ เอาน้ำมันประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะ โรยๆเคล้าให้ทั่ว กบต้องการให้ได้ผิวสีนี้ สีเหลืองทองแบบนี้นะคะ เคล้าให้ทั่ว แล้วเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมัน ไฟหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าองศานะคะ ห้านาที กลับข้าง ลดไฟเหลือหนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาต่ออีกห้านาที ได้สีนี้เลยนะ สวยนะคะ แล้วเราก็มาทำเรื่องของน้ำยำกัน น้ำราด เดี๋ยวเขาจะนั่นจริงๆมันก็เป็นยำประเภทหนึ่งนะ โอเค กบก็จะมีต้นหอมหนึ่งต้น ผักชีหนึ่งต้น ผักชีฝรั่งหนึ่งต้น มีเหลืออย่างละต้น ไม่อยากจะบอกเลยวันนี้ใช้ของเหลือที่บ้าน หอมแดงกบใส่เยอะนิดนึง หอมแดงนี่ประมาณห้าหัวนะคะ พริกขี้หนูสวนสิบห้าเม็ดนะ แล้วก็จะมีน้ำตาลทรายประมาณครึ่งช้อนโต๊ะ มะนาวสองลูกครึ่งแต่ลูกกบว่าเริ่มเทิมเลยนะ แต่เหมือนเหลือแค่นั้นแล้ว <laughs> ช่วยไม่ได้ <laughs> มันต้องมีตามที่อยู่ แล้วก็น้ำปลาสองช้อนโต๊ะ ข้าวคั่วที่เราตำไว้ โคพริกป่นด้วยนะ พริกป่นกบใส่ไปประมาณครึ่งช้อนโต๊ะได้ คนทุกอย่างเข้าด้วยกันนะคะ และก็เคล้ากับเจ้าเต้าหู้ปลาที่เราทอดไว้ ทีนี้ขั้นตอนการชิม จริงๆอะถ้ามีมะนาวเยอะกว่านี้อะนะ น้ำมันจะขลุกขลิก แต่ไม่มีแล้วอะเหลือแค่นี้ <laughs> หมดบ้านเลยค่ะอืม อืมลาบกับทำสไตล์ลาบอีสานนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย เราไม่ใช่ลาบเหนือแต่ลาบอีสานคือสารทางมากลางๆ รสชาติจะมีความหวานเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวานเค็มเหมือนยำทั่วไป เผ็ดและหอมเครื่องสมุนไพร แต่ตัวเต้าหู้ปลาของเราเนี่ย ได้ความเหลืองทองเนี่ยเห็นไหม สวยมาก ในหม้อทอดไร้น้ำมันนะจ๊ะ ถ้าใครจะซีเรียสถึงขนาดที่เรียกว่าไม่ใส่น้ำมันเลยก็ได้ แต่กบอยากให้ผิวสวย จะถ่ายรูปไง นะ ลองดู